せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่128 คืนนี้เพื่อเป็นการลงโทษที่ฟู่หลงใช้เรื่องบนเตียงมาข่มขู่เขา สีจิ้นหักโหมไประยะหนึ่ง วันถัดมาเขาไปราชสำนักแต่เช้า ฟู่หลงไม่รู้สักนิดว่าเขาตื่นตอนไหน นางเหมือนดอกฝูหลงที่ถูกลมฤดูใบไม้ร่วงกระหน่ำพัดทั้งคืน เมื่อลมหยุดพักก็อ่อนล้าหลับสนิทไปในที่สุด สองสามีภรรยาไม่ได้ร่วมภิรมย์เช่นนี้มาระยะหนึ่งแล้ว หลันเซียงเดินมามองข้างเตียง ออกไปแล้วก็ปรึกษากับเหมยเซียงเสียงเบา ประเดี๋ยวนายน้อยตื่นแล้ว พวกเราปลุกพระชายาดีหรือไม่ ตอนเช้าเจินเกอเอ๋อตื่นนอนเป็นเวลายิ่ง ก่อนหน้านี้ตื่นแล้วก็ร้องไห้ ตอนนี้พอรู้ความขึ้น ยอมให้แม่นมอุ้มไปปัสสาวะแต่โดยดี จากนั้นแม่นมก็จะอุ้มเขามาให้ฟู่หลงเช็ดหน้าที่นี่ เหมยเซียงอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ให้พระชายานอนไปอีกสักพักเถอะ นายน้อยมาแล้วก็จะเรียกนางตื่นเอง คนทั้งสองแยกย้ายกันไปทำความสะอาด ผ่านไปไม่นาน แม่นมก็อุ้มเจินเกอเอ๋อเดินเข้ามา เหมยเซียงกับหลันเซียงพานางเข้าไป แขวนม่านโปร่งขึ้นเงียบๆ แม่นมเห็นพระชายายังหลับฝันหวานก็ตกใจ ถามเหมยเซียงเสียงเบา หรือให้ข้าดูแลนายน้อยอีกครู่หนึ่งก่อน พระชายายังหลับอยู่ กล่าวยังไม่ทันจบ ก็ถูกเสียงร้องอ้อแอ้ของเจินเกอเอ๋อดังขัดจังหวะก่อน ทารกน้อยเห็นมารดาก็เริ่มขยับตัว อยากให้นางอุ้มดังคาด แม่นมรู้ดีว่าตนเองไม่มีความสามารถรั้งตัวเจินเกอเอ๋อไว้ได้ ก็วางทารกน้อยลงข้างฟู่หลงอย่างกระดากใจ เหมยเซียงกับหลันเซียงส่งสัญญาณให้แม่นมออกไปก่อน พวกนางเคยเห็นท่าทางขี้เกียจของพระชายามาหมดแล้ว พระชายาย่อมไม่ถือสา แต่ถูกแม่นมเห็นเข้าจะไม่งาม ส่งแม่นมไปแล้ว สองสาวใช้ใหญ่ก็ยืนอยู่ข้างเตียง นับว่าคอยดูแลเจินเกอเอ๋อเหมือนกัน ฟู่หลงนอนตะแคงหันหน้าเข้าไปด้านในพอดี เจินเกอเอ๋อนั่งจ้องมารดาอยู่ครู่หนึ่ง เห็นมารดาไม่อุ้มเขาเหมือนเมื่อก่อน ทารกน้อยก็เอื้อมมือไปแตะหน้าฟู่หลง น่าเสียดายที่มือซ้ายของเขาพยุงตัวเองไม่ได้ มือขวายังไม่ทันแตะโดนมารดา ร่างอ้วนจ้ำม่ำก็โงนเงนถลาลงไปซบอกฟู่หลงก่อน ฟู่หลงขมวดคิ้ว รู้สึกว่ามีคนข่วนอกตนเองอยู่ ข้างหูก็มีเสียงอ้อแอที่คุ้นเคย นางลืมตาขึ้นอย่างมึนงง สบเข้ากับดวงตาสุกใสของบุตรชายเข้าพอดี สองแม่ลูกจ้องตากันไปครู่หนึ่ง เจินเกอเอ๋อก็ฉีกยิ้มออกมา พยายามดึงชุดนอนของฟู่หลงอีกครั้ง ฟู่หลงหันไปมอง เห็นแผ่นหลังของเหมยเซียงกับหลานเซียงที่รีบร้อนวิ่งหนีไป นางนวดหน้าผากอย่างอับจน กลางคืนปรนนิบัติสวีจิ้น กลางวันปรนนิบัติบุตรชายของเขา สองพ่อลูกเกาะติดนางเหมือนกันจริงๆ ฟู่หลงเห็นบุตรชายหิวจนน้ำลายสอก็ใจอ่อน อุ้มเขาขึ้นมากอด คลายชุดนอนป้อนนมเขา นางง่วงยิ่งนัก เปลือกตาหลุบลงอย่างสลึมสลืออีกครั้ง ช่วงนี้เจินเกอเอ๋อเจริญอาหารยิ่ง ดูดนมหมดข้างหนึ่งก็เปลี่ยนไปดูดอีกข้าง กินไปเล่นไป มืออ้วนๆลูบคลำรอยแดงหลายจุดบนร่างมารดา สองขาน้อยๆก็จะเตะมารดาเบาๆ กินอิ่มแล้วก็ยิ่งคึกคัก ฟันหน้าสองซี่กัดมารดาอย่างไม่ตั้งใจ ฟู่หลงหายง่วงทันที ยกมือขึ้นจักจี้เขา เจินเกอเอ๋อถูกโจมตีกระทันหันกลิ้งตัวไปมา หัวเราะเอิกอาร์กไม่หยุด สองแม่ลูกเล่นกันไปครู่หนึ่ง ฟู่หลงล้างหน้าบ้วนปาก จากนั้นจึงล้างหน้าให้บุตรชาย เจินเกอเอ๋อแหงนหน้านอน ดวงตาโตดำขับจ้องมารดาไม่ขยับ ใบหน้าที่เพิ่งล้างของเขาขาวเนียนนุ่ม ฟู่หลงยิ้มถาม วันนี้พวกเราไปบ้านป้ารองเยี่ยมพี่สาวกัน เจินเกอเอ๋อดีใจหรือไม่ เจินเกอเอ๋อไม่ได้เจอป้ารองมาสักพักแล้ว ไม่รู้ว่ามารดาพูดถึงใคร ยกขาน้อยๆเตะมารดาอย่างซุกซน ฟู่หลงงับขาเขาไปสองครั้ง หันมาสั่งให้หลันเซียงไปเตรียมรถม้า กินข้าวเช้าแล้วจะออกจากจวน เดิมก็ตกลงไว้แล้วว่า วันนี้จะไปจวนสกุลเหลียง ส่งของขวัญเทศกาลไหว้พระจันทร์ หลันเซียงไม่ได้คิดอะไรมาก หลังจากเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ฟู่หลงก็อุ้มเจินเกอเอ๋อขึ้นรถม้า ซีหลิงและหลันเซียงนั่งรถม้าคันเดียวกับนาง ด้านหน้าและด้านหลังรถม้า ล้วนมีองครักษ์ของจวนอ๋องติดตามอยู่ มุ่งหน้าไปยังตรอกถงอินที่สกุลเหลียงพำนักอย่างราบรื่น เมื่ออ้อมเข้าตรอก ฟู่หลงก็เลิกม่านขึ้น เห็นฝั่งหนึ่งของประตูเรือนหน้าปลูกแต่ต้นอูถง ยามนี้ใบกำลังเป็นสีเหลืองงดงามสว่างสดใส ฟู่หลงสอนให้บุตรชายรู้จักต้นอูถง จากนั้นก็ชี้ไปที่เรือนหนึ่ง ดูสิ นั่นคือบ้านของท่านป้ารอง ขณะที่พูดอยู่นั้น ฟู่หวันก็ออกมาหน้าประตูพอดี วางบุตรสาวในอ้อมอกลงกับพื้น ยวนยวนปากหวานยิ่งนัก เห็นฟู่หลงแม่ลูก ก็เรียกท่านน้ากับน้องชายทันที เจินเกอเอ๋อจ้องนางอย่างประหลาดใจ มือหนึ่งจับคอมารดาโดยไม่รู้ตัว รถม้าหยุดลง ฟู่หลงแม่ลูกลงจากรถม้า ท่านน้าสวยจริงๆ ยวนยวนจ้องกระโปรงของฟู่หลงแหงนหน้าชม ยวนยวนอายุยังน้อยก็รู้จักชอบกระโปรงแล้ว ฟู่หลงอยากเล่นกับหลานสาวจึงส่งเจินเกอเอ๋อให้ฟู่วัน เจินเกอเอ๋อให้ป้ารองอุ้มดีหรือไม่ ฟู่หวันยิ้มอย่างอ่อนโยนมองหลานชายอย่างวาดหวัง เจินเกอเอ๋อปลายตามองต้นอูถงต้นใหญ่ข้างประตู ยื่นมือให้ป้ารองอย่างเสียไม่ได้ ฟู่หวันดีใจยิ่งนัก อุ้มหลานชายมาหอมฟอดหนึ่ง เจินเกอเอ๋อกระพริบตา ยกมือน้อยๆขึ้นเช็ดตา ฟู่หลงอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ก้มตัวอุ้มยวนยวนขึ้นมา เจินเกอเอ๋อจำคนได้แล้ว ตอนเข้าวัง ถ้าฟู่หลงจะอุ้มเจินเจียเอ๋อหรือจางเกอเอ๋อที่เขาไม่คุ้นเคย เขาก็จะไม่ยอมร้องไห้ออกมา แต่ถ้าเป็นต้าหลางหรือยวนยวนที่พบหน้ากันบ่อยๆ เขาก็จะไม่ขัดขืน ซุกอกป้ารองเงียบๆ มองมารดาแหย่พี่สาวเล่น เมื่อทุกคนเข้ามาในห้อง ยวนยวนได้หมอนรูปม้ามาใหม่ จึงนำมาเล่นกับเจินเกอเอ๋อ ฟู่หลงยิ้มเลียบเคียงถามฟู่วัน พี่สาว ข้าได้ยินท่านอ๋องบอกว่า ระยะนี้พี่ฉินมักมาหาพี่เขยหรือ ปลายเดือนหก ข้างบ้านสกุลเหลียง มีผู้ตรวจการชื่อเถาอินย้ายเข้ามา เขาเป็นผู้ตรวจการที่เพิ่งย้ายมาเมืองหลวง ภรรยาเสียชีวิตไปนานแล้ว มีเพียงบุตรสาวคนเดียว ฟู่หลงเคยได้ยินฟู่หวั่นเอ่ยถึง แต่ไม่เคยพบคุณหนูเถาผู้นี้มาก่อน เมื่อคืนได้ยินสุยจิ้นเอ่ยว่า คนที่ฉินอิงชอบคือคุณหนูเถา ฟู่หลงก็อยากเห็นหน้านางขึ้นมา ที่จริงฟู่หลงไม่สนิทสนมกับฉินอิง ถ้าไม่ใช่เพราะเกี่ยวพันกับงานแต่งของน้องสาว นางไม่มีทางสนใจนางในดวงใจของฉินอิงแน่ ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าฮูหยินรองสกุลฉินถูกใจน้องสาวของนาง ฟู่หลงก็อยากดูว่าคุณหนูเถาผู้นี้มีรูปโฉมอุปนิสัยอย่างไร จะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ ถ้านางเป็นคนดี ฟู่หลงเชื่อว่าฮูหยินรองสกุลฉินจะต้องไม่คัดค้าน ถ้าไม่ดี เช่นนั้นฮูหยินรองสกุลฉินก็มีโอกาสจะยืนกรานทำตามความเห็นของตนเอง บังคับให้บุตรชายแต่งกับฟู่ซวน ฟู่หวั่นทราบเรื่องมาจากเหลียงทงแล้ว ยามนี้เห็นดวงตาของฟู่หลงเป็นประกาย ก็ถามเสียงแผ่วเบา เจ้าก็รู้เรื่องนี้แล้วหรือ ฟู่หลงพยักหน้าอย่างตื่นเต้น พี่สาวเห็นว่านางเป็นเช่นไรบ้าง ฟู่หวั่นพอใจเถาเชี่ยนเชี่ยนยิ่งนัก เห็นว่าถ้าน้องสาวก็ชอบเถาเชี่ยนเชี่ยน ภายหน้าก็จะช่วยผู้ต่อหน้าฮูหยินรองสกุลฉิน ส่งเสริมความปรารถนาของฉินอิงได้ จึงสั่งให้บุตรสาวไปเชิญคนมา ยวนยวน เจ้าไปเชิญนะเชี่ยนเชี่ยนมาหน่อย บอกว่าน้าสาวของเจ้านำลิ้นจี่มา เชิญนางมาชิมดู จะต้องเชิญน้าเชี่ยนเชี่ยนมาให้ได้ เข้าใจหรือไม่ นางกลัวว่าสาวน้อยจะกริ่งเกรงพระชายา ปฏิเสธไม่ยอมมา ตอนที่สกุลเหลียงไม่มีแขก เถาเชี่ยนเชี่ยนมักจะแวะมาพูดคุยกับฟู่วัน ยวนยวนชอบนางยิ่ง ได้ยินมารดาสั่งการ ก็รีบพาไปทิ้งไปเชิญคนมา นางเฉลียวฉลาดน่ารัก ปากหวานเอาใจผู้ใหญ่เก่ง เถาเชี่ยนเชี่ยนไม่อยากมาพบแขกสูงศักดิ์เพียงใด เห็นเด็กน้อยออดอ้อนวิงวอนเช่นนี้ สุดท้ายก็ถูกยวนยวนลากมาจนได้ ข้าน้อยคารวะพระชายา เข้ามาในห้องแล้ว เถาเชี่ยนเชี่ยนก็มองฟู่หลงแวบหนึ่ง คารวะอย่างเรียบร้อย ฟู่หลงถือโอกาสมองสำรวจนาง ปีนี้เถาเชี่ยนเชี่ยนอายุ16 รูปร่างสูงโปร่ง นางสวมเสื้อสีเขียวกับกระโปรงสีขาวปักลายดอกไม้ เรียบง่ายเกลี้ยงเกลา ยามเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นว่าคิ้วนางโค้งดุจใบหลิวจันทรา ดวงตารูปผลซิ่งสุกใสอ่อนโยนดุจสายน้ำ มีกลิ่นอายของคู่รักตำราเหมือนฟู่ซวน แต่ดูมีประสบการณ์เก่งกาจกว่าฟู่ซวน เนื่องจากนางไม่มีมารดาตั้งแต่เด็ก ต้องช่วยบิดาจัดการเรือนด้วยตนเอง หลังจากคารวะกันแล้ว ฟู่หวันก็เรียกนางมาข้างกายอย่างสนิทสนม ยิ้มเอ่ย เชี่ยนเชี่ยนไม่ต้องเกรงใจ น้องสาวของข้าไม่เคร่งธรรมเนียมเหล่านั้นที่สุด เจ้าไม่ต้องอึดอัดไป เห็นนางเป็นเหมือนซวนซวนก็พอ ฟู่หลงติดขัดที่ฐานะ จึงไม่ค่อยได้มา ฟู่ซวนสนใจหลานสาว ทุกเดือนจึงมา 3-4 ครั้ง มีความสัมพันธ์ไม่เลวกับเถาเชี่ยนเชี่ยน คนทั้งสองมักมอบหนังสือให้อีกฝ่ายอ่าน ฟู่หลงก็เอ่ย ใช่แล้วใช่แล้ว น้องเถานั่งลงเถอะ เมื่อวานท่านอ๋องนำลิ้นจี่กลับจวนมาหนึ่งตะกร้า ข้านำมาให้พี่สาวชิมโดยเฉพาะ แล้วก็เรียกยวนยวนให้เชิญน้องเถามาด้วย ยวนยวนไปแล้ว ข้าค่อยนึกได้ว่าน้องเถาเป็นคนทางใต้อยู่แล้ว น้องเถาอย่าได้หัวเราะเยาะข้า นางสนิทสนมใกล้ชิดด้วยง่าย เถาเชี่ยนเชี่ยนผ่อนคลายลงมาก มองลิ้นจี่ในถาดผลไม้ ชื่นชมจากใจ นี่คือลิ้นจี่พันกว่าลีที่เป็นบรรณาการจากเมืองเจิ้งเฉิงชีนะ แม้จะเป็นคนทางใต้ แต่ข้าก็เคยเห็นแค่ในหนังสือ ไม่เคยมีวาสนาได้กินมาก่อน วันนี้นับว่าได้อาศัยใบบุญพระชายาแล้ว อะไรคือกว้าลี่หรือ ยวนยวนกำลังกินลิ้นจี่ที่มารดาปอกเปลือกและคว้านเม็ดเสร็จแล้ว ฟังแล้วก็ขยับเข้ามาร่วมด้วยอย่างสนใจ เถาเชี่ยนเชี่ยนหยิบลิ้นจี่ลูกหนึ่งขึ้นมา สอนให้นางรู้จักแยกพันธุ์ของลิ้นจี่ ยวนยวนฟังอย่างตั้งใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าใจหรือไม่ ฟู่หลงมองอยู่ด้านข้าง แอบอิจฉาขึ้นมา ฉินอิงยังรู้จักเลือกภรรยาให้ตนเองแล้ว พี่ชายของนางชอบสตรีแบบใดกันแน่ ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป ฟู่หลงกลัวว่ากวนเกอเอ๋อแต่งภรรยาแล้ว พี่ชายก็ยังเป็นโสดเช่นนี้อยู่ ตอนเที่ยง ฟู่หลงอยู่กินข้าวที่นี่ เหลียงทงกับใต้เท้าเถาไม่ได้กลับมา สองพี่น้องจึงรั้งตัวเถาเชี่ยนเชี่ยนไว้กินข้าวด้วยกัน เมื่อคืน ฟู่หลงบอกสวีจิ้นไว้แล้วว่าจะมาที่นี่ ดังนั้นเมื่อตะวันใกล้ตกดิน สวีจิ้นก็มารับภรรยา ขี่ม้ามาได้ครึ่งทาง ก็พบเหลียงทงกับฉินอิงเข้า คนทั้งสามทักทายกัน แล้วก็มาจวนสกุลเหลียงด้วยกัน เถาเชี่ยนเชี่ยนยังไม่ได้จากไป รู้ว่าท่านอ๋องมารับฟู่หลง เหลียงทงก็กลับมาแล้ว นางเป็นคุณหนูที่ยังไม่ได้ออกเรือน พบบุรุษแปลกหน้าจะไม่เหมาะสม จึงขอลาอย่างละอายใจ จากไปทางประตูด้านหลัง นางสุขุมรักษาธรรมเนียม ฟู่หลงยิ่งชอบเถาเชี่ยนเชี่ยนมากขึ้น ฟู่หลงอุ้มบุตรชายออกจากประตูแล้ว กล่าวทักทายกับเหลียงทง กำลังจะขึ้นรถม้า พลันได้ยินเสียงฝีเท้าม้า หันไปมองก็เห็นฉินอิงเร่งม้าตรงมา เมื่อขึ้นรถแล้วฟู่หลงก็ยิ้มเอ่ย น้องรองช่างโง่จริง คุณหนูเถาอยู่แต่ในห้อง เขามารอนางหน้าประตูทุกวัน ก็ไม่มีประโยชน์หรอก เจินเกอเอ๋อคว้าลิ้นจี่สองผลออกมาด้วย สวีจิ้นกำลังปอกลิ้นจี่ให้บุตรชายดู ได้ยินแล้วก็หัวเราะ เอ่ยโดยไม่เงยหน้าขึ้น เขาฉลาดกว่าเจ้ามาก ได้ยินจากคนเฝ้าประตูว่าคุณหนูเถาก็อยู่ที่นี่ รู้ว่านางจะต้องออกไปทางด้านหลังแน่ ก็รีบไปรอคนที่นั่นแล้ว ฟู่หลงมองเขาอย่างประหลาดใจ เมื่อครู่ฉินอิงคงจะได้พบนางในดวงใจแล้ว ถึงย้อนกลับมาสินะ นางไม่อยากเชื่อว่าฉินอิงจะฉลาดเช่นนี้ ฟู่หลงเลิกม่านรถขึ้น ฉินอิงขี่ม้าอยู่ด้านข้าง กำลังนึกถึงท่าทางเอียงอายขัดเคืองอย่างน่ารักของเถาเชี่ยนเชี่ยนอยู่ เมื่อตระหนักได้ว่าม่านถูกเลิกขึ้น เขาก็หันไปถาม พี่สะใภ้สี่มีธุระอะไรหรือ ฟู่หลงเม้มปาก ถามเขาเสียงแผ่วเบา น้องรองคิดจะบอกน้าหญิงเมื่อไหร่ ฉินอิงคิดไม่ถึงว่านางจะถามเช่นนี้ เกาศีรษะอย่างกระดากใจ นี่ อาจจะรอให้นางชอบข้าก่อน ฟู่หลงเตือนเขาเสียงขรึม ถ้าเจ้าอยากแต่งนางจริงๆ ก็ควรบอกความในใจกับนาง จากนั้นจึงเชิญบิดามารดามาสู่ขอ เจ้าเอาแต่เย้าแหย่ผู้อื่นอย่างเดียว ระวังจะถูกคนเห็นว่าเป็นพวกเจ้าชู้ไม่จริงใจ ฉินอิงอึ้งไป หันกลับไปมองด้วยท่าทางครุ่นคิด ฟู่หลงเห็นเขาเข้าใจแล้วก็ปล่อยม่านลง เจ้าไปสนใจเขาทำไมกัน สวีจิ้นไม่เข้าใจว่าเหตุใดฟู่หลงจึงใส่ใจเรื่องงานแต่งของฉินอิงเช่นนี้ ยื่นลิ้นจี่ส่งให้เจินเกอเอ๋อดูดน้ำ หันมามองสำรวจฟู่หลง เมื่อคืนนางสงสัยเรื่องคนในดวงใจของฉินอิง วันนี้ก็มาดูด้วยตนเอง ยังชี้แนะฉินอิงว่าจะไล่ตามสตรีเช่นไร น่าประหลาดยิ่งนัก ฟู่หลงไม่คิดปิดบังเขา เช็ดมุมปากให้บุตรชายพลางเอ่ย ข้าดูแล้วนะหญิงหมายตาซวนซวนไว้ ในเมื่อน้องรองมีคนที่ชอบแล้ว เช่นนั้นเขาก็ควรรีบบอกท่านอา นางจะได้ไม่ต้องคำนึงถึงซวนซวนต่อ สวีจิ้นหลุบตาลง หมุนลิ้นจี่ในมือไปมา เจ้าเห็นว่าน้องรองไม่คู่ควรกับซวนซวนหรือ ฟู่หลงตกใจ ถ้าสวีจิ้นเข้าใจผิดเช่นนั้นก็แย่แล้ว จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร น้องรองเปิดเผยสง่างาม ถ้าเขาชอบซวนซวน ข้าก็ดีใจยิ่งนัก แต่เขาไม่ชอบ พวกเราฝืนบังคับย่อมไม่ดี คนทั้งสองมีใจสอดคล้องกัน หลังแต่งงานแล้วจึงจะปรองดองกลมเกลียวกันได้ ขณะที่เอ่ยก็มองสวีจิ้นอย่างหวานเชื่อม ความหมายก็คือ พวกเขาสองคนชอบพอกันและกัน สวีจิ้นแค่นเสียงหึนางพูดดีเพียงใดก็ไม่มีประโยชน์ เขารู้ว่านางยังอยากได้อูไปฉีเป็นน้องเขยอยู่ สวีจิ้นดูแคลนอูไปฉีมาตลอด เห็นฟู่หลงมีตัวเลือกน้องเขยที่ดีกว่า กลับไม่เลือก ซ้ำยังไปชี้แนะฉินอิงว่าควรเอาใจคุณหนูเถาเช่นไรอีก เขาก็ไม่สบอารมณ์ เห็นบุตรชายดูดลิ้นจี่จนแทบไม่เหลือน้ำแล้ว ก็ยื่นเข้าปากฟู่หลง ฟู่หลงมองมุมปากที่เลอะเทอะของเจินเกอเอ๋อ ชอบบุตรชายเพียงใดก็รับไม่ไหว หันไปแล้วก็แอบบ้วนลิ้นจี่ทิ้ง แม่เจ้ารังเกียจเจ้า สวีจิ้นฟ้องบุตรชาย เจินเกอเอ๋อจ้องบิดา ยื่นลิ้นจี่ที่กำไว้ในมือขวาให้มารดา ฟู่หลงตวัดสายตาใส่สวีจิ้น รับลิ้นจี่มาปอกให้บุตรชาย สวีจิ้นหัวเราะ ก้มหน้าช่วยบุตรชายเช็ดปาก วันเทศกาลไหว้พระจันทร์ ตอนเช้า ฟู่หลงตื่นแล้วหนังตาขวาก็กระตุกตลอด ว่ากันว่าขวาร้ายซ้ายดี มองตนเองในกระจก ฟู่หลงพลันนึกถึงเรื่องที่ตนเองเกือบถูกคนทำร้ายในงานเลี้ยงเทศกาลไหว้พระจันทร์เมื่อปีที่แล้วขึ้นมา หรือว่าคืนนี้ยังจะเกิดเรื่องอีก ฟู่หลงกระสับกระส่าย สวีจิ้นกลับมาจากฝึกยุทธแล้ว นางก็เรียกเขามาข้างเตียง แหงนหน้าส่งสัญญาณให้เขามอง ท่านอ๋อง ท่านมองข้า นางเบะปากน้อยๆ คล้ายในใจมีเรื่องกังวล มองเขาอย่างเอาแต่ใจ ท่าทางเช่นนี้สวีจิ้นคุ้นเคยดี ตอนแต่งงานใหม่ๆ ต้องเลี่ยงการตั้งครรภ์ ผ่านไปหลายคืนจึงจะแตะต้องนางได้ คืนนั้นย่อมอดไม่ได้ที่จะลงมือหลายครั้ง ภายหลังใบหน้านางมีสิวเม็ดเล็กขึ้น ก็โยนความผิดมาที่เขา หาว่าเขาทำให้นางไม่ได้นอนหลับเพียงพอ เมื่อคืนคนทั้งสองหักโหมกันทั้งคืน สวีจิ้นนึกว่าใบหน้านางมีสิวขึ้นมาอีก ก้มหน้ามองหา ฟู่หลงมองออกเบะปากเอ่ย ท่านมองอะไร ข้าให้มองที่ตา สวีจิ้นหลุดหัวเราะออกมา เจินเกอเอ๋อที่นั่งมองอยู่ตลอด เห็นบิดาหัวเราะ เขาก็หัวเราะตาม โผเข้าอกฟู่หลง นึกว่านี่เป็นการเล่นสนุกแบบใหม่ ฟู่หลงอุ้มบุตรชายที่ซุกซนมาวางบนตัก แหงนหน้าให้สวีจิ้นดูอีก สวีจิ้นอดไม่ได้ที่จะจูบนางไปครั้งหนึ่ง จูบจนฟู่หลงไร้เรี่ยวแรง เขาจึงมองสำรวจตานางอย่างตั้งใจ พบว่าหนังตาขวาของฟู่หลงกระตุกเป็นระยะ ก็จูบนางคล้ายปลอบโยน ไม่เป็นไร ผ่านไปครู่หนึ่งก็ดีแล้ว ข้าก็เคยเป็นเช่นนี้ ฟู่หลงก้มหน้าลง ลูบศีรษะเจินเกอเอ๋อเบาๆ กล่าวกันว่าหนังตาขวากระตุกเป็นลางไม่ดี ข้ากลัว สวีจิ้นจึงได้เข้าใจว่านางกลัวอะไร ยิ้มเอ่ย อย่าคิดฟุ้งซ่าน ปีที่แล้วก็เพียงตกใจ ไม่ได้รับอันตรายไม่ใช่หรือ อยู่ข้างท่านแม่อย่างสงบเสงี่ยม มีสวีหลิงคอยอารักขา ไม่มีทางเกิดเรื่องแน่ ฟู่หลงคิดดูแล้วก็เห็นด้วย กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว หนังตาก็ไม่กระตุกอีก ใจของนางสงบลงหลายส่วน ผ่านไปครู่หนึ่ง ทั้งสามคนก็เข้าวังด้วยกัน ฟู่หลงยังคงอุ้มเจินเกอเอ๋ออยู่ เมื่อมารวมตัวกับสะใภ้คนอื่นที่ตำหนักเฟิ่งอี มีเพียงชายาเฉิงอ๋องหลี่หัวหลง ที่ยังไว้ทุกข์กับเฉิงอ๋องอยู่ที่บ้าน ไม่ได้เข้าวังมาวันนี้ชายารัชทายาทก็พาสี่เกอเอ๋อมาด้วย สี่เกอเอ๋ออายุน้อยกว่าต้าหลังของสกุลฟู่2 เดือน แต่รูปร่างกลับเล็กกว่ามาก ใบหน้าซีดขาวอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อนั่งกับจางเกอเอ๋อที่อายุ3 ขวบเหมือนกัน ก็เหมือนถั่วงอกกับต้นกล้าอ่อน ส่วนเจินเจียเอ๋อของจวนคังอ๋อง ขาวผ่องงดงาม ตอนฟู่หลงเดินเข้ามา เด็กน้อยยังยืนบังอยู่หน้าชายาคังอ๋อง ท่านแม่อุ้มท้องน้องชายอยู่ อาสะใภ้สี่ระวังด้วย เด็กน้อยฉลาดเฉลียว ฟู่หลงยิ้มชมนาง นั่งลงแล้วก็ถามชายาคังอ๋องว่าร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง ชายาคังอ๋องเพิ่งตั้งครรภ์ได้2 เดือน ยังมองไม่ออกว่ามีครรภ์ นางเอ่ยอย่างพอใจ ยังดีอยู่ เด็กคนนี้เรียบร้อยกว่าพี่สาวเขามาก ไม่ก่อกวนข้า ก่อนหน้านี้อาเจียนเพียง2-3 วันเท่านั้น ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว เอ๊ะ เจ้าดูสิ เจินเกอเอ๋อชอบพี่สาวของเขานะ เขาจ้องนางตาไม่กระพริบเลย เจินเจียเอ๋อรีบมาเล่นกับน้องชายเร็ว ฟู่หลงก้มหน้ามอง เห็นเจินเกอเอ๋อจ้องเจินเจียเอ๋ออยู่จริงๆ แต่ที่มองกลับเป็นสร้อยคอทองคำของเจินเจียเอ๋อ ฟู่หลงอดหัวเราะไม่ได้ อธิบายกับชายาคังอ๋อง อาหกของเขาเพิ่งมอบห่วงทองคำให้ เจินเกอเอ๋อชอบมาก ไปไหนก็ต้องพกไปด้วย ไม่ยอมให้ห่างกาย วันนี้เข้าวังแล้วข้าลืมเอามา เจินเกอเอ๋อจะต้องนึกว่าสร้อยคอของนางเป็นสมบัติล้ำค่าของเขาแน่ ชายาคังอ๋องไม่เชื่อ ปลดสร้อยคอของบุตรสาวออกมา ดวงตาโตของเจินเกอเอ๋อเลื่อนมาที่ร่างของนางทันที ชายาคังอ๋องหัวเราะ ยื่นสร้อยทองคำไปหน้าเจินเกอเอ๋อดึงบุตรสาวออกมา เจินเกอเอ๋อเรียกพี่สาวเร็ว พี่สาวจะมอบสร้อยให้เจ้า เจินเจียเอ๋อมีสร้อยคอเยอะแยะ จึงไม่สนใจวิธีการนี้ของมารดา เพียงจ้องเจินเกอเอ๋ออย่างกระตือรือร้น สี่เกอเอ๋อที่ยืนอยู่ด้านหน้าชายารัชทายาทกลับไม่ยอม เดินไปแย่งสร้อยคอกลับมาส่งให้พี่สาว มองเจินเกอเอ๋อหน้าขรึม ของพี่สาว รอยยิ้มบนใบหน้าของชายารัชทายาทแข็งทื่อไป ฟู่หลงทำเป็นมองไม่เห็น ชมสี่เกอเอ๋ออย่างประหลาดใจ สี่เกอเอ๋อฉลาดยิ่งนัก รู้จักคุ้มครองพี่สาวด้วย ใช่แล้วสร้อยคอเส้นนี้เป็นสมบัติของพี่สาว ไม่ว่าใครก็ไม่อาจแย่งไปได้ สี่เกอเอ๋อรีบสวมให้พี่สาวเร็ว สี่เกอเอ๋อมีสีหน้าผ่อนคลายลง ทำท่าจะสวมให้เจินเจียเอ๋อ ชายารัชทายาทกลัวว่าเจินเจียเอ๋อจะบาดเจ็บ ส่งสัญญาณให้เด็กทั้งสองขยับมาหานาง สวมสร้อยให้หลานสาวเอง ชายาคังอ๋องถือโอกาสนี้บอกข่าวใหม่ในวังกับฟู่หลง ได้ยินหรือไม่ ตอนบ่ายเมื่อวานเสด็จพ่อไปชมภาพวาดของสนมใหม่ รอบนี้ถูกใจซิ่วหนี่คนหนึ่ง เรียกนางปรนนิบัติในคืนนั้น เช้านี้ก็แต่งตั้งเป็นหลี่กุ้ยเหรินแล้ว ฟู่หลงอึ้งไป ตอนเดือนหกจักรพรรดิเจียเหอประกาศราชโองการคัดเลือกสาวงาม เดือนแปดสิ้นสุดการคัดเลือกรอบแรก ให้ซิ่วหนี่ทั้งหลายย้ายเข้าหอฉูซิ่วเรียนรู้กฎเกณฑ์1 เดือนหลังจากนั้นฮ่องเต้ฮองเฮาและพระสนมอีกสองคนทำการตัดสินรอบสุดท้าย หลี่กุ้ยเหรินที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างรวดเร็วผู้นี้ หรือว่าจะเป็นหลี่กุ้ยเฟยที่ครองความโปรดปรานในวังหลังเพียงผู้เดียวในภายหน้า
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ